สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Papaya Secret ค่ะวันนี้ก็พบกับแพนอีกเช่นเคยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อใบหน้าของแพนนะคะ <laughs> ค่ะ วันนี้แพนก็มีเรื่องราวนะคะ ที่เกี่ยวกับประสบการณ์ของแพนมาเล่าให้กับทุกคนฟังอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้คำถามนะคะ ที่ไม่เหมาะสมนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือ อ่า เพื่อนๆที่นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ อ่า จะมาจากประสบการณ์ของแพนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ แพนก็อาจจะได้ยินคนอื่นพูดหรือว่าอาจจะเป็น อ่า ตัวแพนเองพูดกับเพื่อนนะคะ อ่า เพราะว่าตอนที่เรามาใหม่ๆใช่ไหมคะ เราก็ยังไม่รู้ว่าคำถามอะไรหรือว่าที่สมควรถามหรือว่าไม่สมควรถามบ้างอะค่ะ ค่ะ ในเมื่อเราได้เข้าไปทำงานกับ อ่า คนอื่นแล้วนะคะ เราก็จะเรียนรู้จากประสบการณ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ คำถามแรกนะคะที่เราไม่ควรถามเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามที่เราเจอในที่แคนาดานี่นะคะ เขาถือว่าไม่ค่อยเหมาะสมหรือว่าไม่ อ่า ไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราถามคำถามนี้เนาะ นอกจากว่าจะเป็นคนที่สนิทเราจริงๆนะคะ ถึงแม้แต่ในประเทศไทยก็เช่นกันนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะรู้สึกแปลกๆนะคะ เวลาที่มีคนถามคำถามเหล่านี้นะคะ ค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ ที่เราไม่ควรถามนะคะ ทำไมถึงยังไม่มีลูก ค่ะ อันนี้คือคำถามที่ อ่า คนที่นี่เขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่ถามกันนะคะ เพราะถือว่าเป็นการแบบ เอ่อ เขาอาจจะมีเหตุผลนะคะ ที่เขายังไม่มีลูกเนาะ เขาอาจจะ เอ่อ อะไรที่เขาบอกเราไม่ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีโรคประจำตัวที่ทำให้เขามีลูกไม่ได้นะคะ ก็หลายๆอย่างค่ะ ก็เลยเป็นอีกคำถามหนึ่งที่เราไม่ควรถามนะคะ ค่ะ คำถามที่สองนะคะ คุณดูผอมไปนะ ลดน้ำหนักอยู่หรือเปล่า ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งที่เราไม่ควรถาม เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคนเราใช่ไหมคะ การที่เราผอมอ้วนเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะตั้งใจลดจริงๆ ก็ดีนะคะ แต่บางคนอาจจะมีโรคนะคะ โรคประจำตัวของเขานะที่ทำให้ อ่า เขาน้ำหนักลดฟูบไปเลยนะคะ อย่าง อ่า อย่างเช่นโรคเบาหวานอะไรพวกนี้เนาะ เวลาเราถามเขาก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ ที่จะตอบเรานะคะ ค่ะ คำ อ่า อีกคำถามหนึ่งนะคะ ก็คือ อ่า คำถามเกี่ยวกับ อ่า การที่คนอื่น อ่า เสียคนที่เขารักไปนะคะ อย่างเช่นการที่เราบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยจากการจากลาของคุณพ่อหรือคุณแม่ของคุณนะ ว่าแต่เขาตายเป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ควรถามเลยนะคะ จะถือว่าคือเขาก็เสียใจแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาถามเขาเรื่องนี้อีก แล้วก็ อ่า ซึ่งคนที่เขารักที่เขาได้จากไปเนี่ย เขาอาจจะตายจากโรคร้ายแรง หรือว่าโรคติดต่อร้ายแรงหรืออะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันถือว่าเป็นคำถาม อ่า เรื่องส่วนตัวที่เราไม่ควรถามนะคะ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เรื่องการเมืองนะคะ การเมืองว่าเนี่ยจะเลือกตั้งแล้วนะ คุณจะโหวตให้ใครหรอ อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ควรถามคำถามนี้เลยนะคะ ค่ะ คำถามข้อที่ห้านะคะ คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ อ่า อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ควรถามนะคะ แพนก็มีคุณครูคนหนึ่งที่สอนแพนเช่นกันนะคะ ที่นี่เนาะ เขาก็มีท่าทางแบบอ้อนแอนนิดนึง แต่แพนก็ไม่ได้ถามเขาว่าเนี่ยคุณครู คุณครูเป็นเกย์หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่มีค่ะ ก็คือเราก็รู้กัน รู้ๆกันอยู่เนาะ เราก็เลยไม่ควรที่จะใช้คำถามนี้ในการถาม อ่า คนอื่นนะคะ อีกข้อหกนะคะ ก็คือคุณอายุเท่าไหร่ ที่ไทยเราอาจจะดูแบบธรรมดาใช่ไหมคะ ถามคุณอายุเท่าไหร่ แต่ที่นี่คือถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรถามเลยค่ะ ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ เวลาเราเจอคนอ้วนๆนะคะ หรือว่าเราเจอเพื่อนเรา อ่า ตอนแรกเขาผอมใช่ไหม อยู่ๆเขาก็อ้วนน่ะ แล้วก็ถามเขา คุณท้องหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งที่ไม่ควรถามนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะ อย่างที่แพนบอกตอนเมื่อกี้เนาะ เรื่องผอมกับอ้วนเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีโรคประจำตัวของเขา หรือว่าเขาอาจจะ อ่า อยู่ในช่วงไดเอท หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในช่วงเพิ่มน้ำหนักหรืออะไรพวกนี้นะคะ นอกจากจะว่าเขาจะบอกเองว่าเขาท้อง อ่า แล้วก็จะได้ ก็ถือว่า อ่า โอกาสนั้นเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็แสดงความยินดีกับเขานะคะ แต่ถ้าอยู่ๆเราเห็นเขาอ้วนขึ้น แล้วก็ไปทักเขาว่าคุณท้องหรือเปล่า อันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ข้อที่แปดนะคะ คุณนับถือศาสนาอะไร อ่า อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ควรถามนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นเพื่อนอย่างแพน แพนก็นับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะ เวลาที่ไปทำงานแพนก็ อ่ะ ตอน ตอนทานข้าวใช่ไหมคะ แพนก็อธิษฐานเนาะ เพื่อนๆก็ ก็จะรู้ละว่าแพนเป็นศาสนาคริสต์เนี่ย อย่างเพื่อนแพน อ่า คนหนึ่งที่ทำงานนะคะ เขาก็นับถือศาสนาอิสลามเนี่ย เขาก็ อ่า เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาเวลาถึงเวลาห้าโมงหรือสี่โมงแพนก็จำไม่ได้นะคะ เขาจะ เขาจะปูผ้านะคะ แล้วก็ก็จะคุกเข่าตรงนั้น แล้วก็อธิษฐาน เขาเรียกว่าอะไรแพนไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่แพนก็รู้ละเออ นี่น่าจะเป็น เขาน่าจะนับถือศาสนาอิสลามนะคะ คือเราสังเกตแต่ว่าเราไม่พูดหรือว่าไม่ถามเขานะคะ ข้อที่เก้านะคะ อันนี้ก็ที่ไทยก็ฮิตบ่อยนะคะ เนี่ยทำไมคุณถึงยังไม่มีแฟน <laughs> นะคะ คือที่นี่นะคะ การที่เราถามแบบนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็ เขาอาจจะมีเหตุผลนะคะ ที่เขายังไม่มีแฟน เขาอาจจะแบบเมื่อก่อนเขาอาจจะมีแฟนที่ไม่ดีหรืออะไร เราก็ไม่รู้นะว่าเขา เจอหรือว่าผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ในอดีตเนาะ แล้วก็ไม่ควรถามคำถามนี้นะคะ นอกจากเขาจะ แนะนำแฟนเขาให้เราเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ข้อที่สิบนะคะ คุณจะแต่งงานเมื่อไหร่ อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ หลายๆคนอ่าอาจจะเคยเห็นอ่าคู่รักคบกันนานหลายปีละ เมื่อไหร่เขาจะแต่งงานเนี่ย เราก็ถามเลย คุณจะแต่งงานเมื่อไหร่ อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ควรถามนะคะ เพราะถือว่าอ่าเป็นเรื่องส่วนตัวและอีกอย่างเขาอาจจะมีเหตุผลนะคะ ที่เขายังไม่แต่งงานนะคะ อ่าข้อสิบเอ็ดนะคะ คุณจะหางานทำเมื่อไหร่ เหมือนที่บ้านเราเลยนะคะ เราจบจากมหาลัยปุ๊บใช่ไหมคะ จบ อ่า แล้วก็อยากจะพักสักช่วงหนึ่ง เพื่อนบ้านก็มาบอก คุณจะหางานทำเมื่อไหร่ ใช่ไหมคะ หลายๆคนคงเคยเจอนะคะ แม้แต่ตัวแพนเองนะคะ ค่ะ ถ้าทีนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่เหมือนกันนะคะ ค่ะ ข้อสิบสอง อันนี้สำคัญที่สุดนี่ถือเป็นข้อสุดท้ายนะที่แพนได้ list ไว้นะคะ ก็คือเงินเดือนของคุณเท่าไหร่ อ่า ที่นี่ คือที่ถ้าที่ไทยใช่ไหมคะ อาจจะดูแบบเฉยๆ เวลาคนถามแล้วก็บอกไปตามจริง แต่ที่นี่คือมันถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ไม่ควรถามนะคะ คือที่นี่นะคะเขาจะให้เกียรติกันและกันมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์แล้วก็ มีสิทธิ์ที่จะพูดมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำนะคะ แล้วก็ เรื่องส่วนตัวเนี่ยเราจะเป็นไปได้เราจะไม่ยุ่งเลยค่ะ แม้แต่คนในครอบครัวเดียวกันนะคะ ถ้าเวลาเราจะเข้าห้องของอีกคนเนี่ยเราก็ต้องเคาะก่อนเพื่ออ่าเป็นอ่าถือว่าเป็นมารยาทนะคะ ที่เราควรจะรู้กันเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น สิบสอง คำถามนะคะ ที่แพนเอามาฝากทุกคนวันนี้นะคะ ก็ อาจจะคล้ายๆกับที่ไทยบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะแตกต่างบ้างนะคะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ของแพนนะคะ ที่แพนได้ยินมาจากเพื่อนๆร่วมงานนะคะ แล้วก็ทั้งตัวแพนเองก็เคยถามเพื่อนโดยเราไม่รู้ว่าสมควรถามหรือเปล่านะคะ แต่เราก็เดี๋ยวแพนก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์นั้นๆนะคะ ค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้กับแพนด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยติดตามรับชม แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้กับแพนตลอดนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย